สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปชมห้องสมุดของโรงเรียนกรุงเทพการบัญชีวิทยาลัยค่ะ ห้องสมุดนี้นะคะ ก็จะอยู่ชั้น 5 นะคะ คือเดินขึ้นบันไดมาก็จะเจอเลยนี่ ถึงแล้วเห็นไหมทุกคน นี่นะคะก็คือห้องสมุดของโรงเรียนกรุงเทพการบัญชีนะคะ แต่ขั้นตอนแรกนะคะก่อนจะเข้าไป เราต้องสแกน QR code ก่อน สแกน QR code นะคะ ก็จะต้องลงชื่อว่าเราชื่ออะไรมาจากห้องไหน แล้วก็เข้ามาทำอะไร นี่นะคะ แล้วก็มาตรการของการเข้าห้องนะคะ ก็คือขั้นตอนที่1นะคะ ก็คือสแกน QR code ก่อน ขั้นตอนที่2ก็คือสวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่3ก็คือล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะคะ ข้างหน้าก็จะมีขวดแอลกอฮอล์อยู่แล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ แต่ว่าเข้ามาแล้วก็ต้องเสียงเบาๆนะคะ เพราะว่าห้องสมุดเป็นที่ที่ทุกคนจะเข้ามาอยู่ในแบบความเงียบนะคะ นี่นะคะ ขั้นตอนที่3ที่เราจะต้องล้างมือก่อน นี่ค่ะอย่างโซนแรกนะคะ เราเข้ามาใช่ไหมเราก็จะเป็นโซนหนังสือพิมพ์ของวันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะ ผ่อนคลายนี่นะคะ ก็จะมีนี่เขาอ่านอะไรอยู่คะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
กำลังอ่านรักไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ ตรงนี้ นี่เลยนะครับ วันที่ 8 กรกฎาคมครับ ปี 67 ครับผม
อ๋อค่ะวันนี้เลยโอเคค่ะ
ครับ
นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นนิตยสารนะคะ นี่อย่างเมื่อกี้มีหนังสือพิมพ์แล้ว ตรงนี้ก็จะมีนิตยสารนะคะ นี่นะคะก็จะเป็น พักผ่อนหย่อนใจนะคะ จริงๆมีคอมด้วยนะคะ เราก็สามารถมาใช้งานได้นะคะ นี่ก็จะเป็นโซน ต่างๆนะคะ นี่โซนที่น้องๆก็จะเอาหนังสือมานั่งอ่าน หรือว่าบางทีก็เข้ามาพักผ่อนนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็น ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวก พจนานุกรมนะคะ dictionary นะคะทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ จะอยู่ในโซนนี้หมดเลย และนี่นะคะก็คือคุณครูหรือบรรณารักษ์ผู้ดูแลห้องสมุดนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยนะคะ
คุณครูชื่อคุณครูนฤมลเทพชูค่ะ หรือเรียกครูมนก็ได้นะคะ ตอนพักมากันนะคะ หรือตอนเลิกเรียนก็มากันได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ มา นี่นะคะ ตรงโซนนี้นะคะก็จะเป็น พวกหนังสือเกี่ยวกับ ในพระราชสำนักนะคะ ทุกอย่างเลย นี่ แล้วก็มาตรงพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นโหมดหนังสือต่างๆ อันนี้ก็จะมีโต๊ะคอมด้วย นะคะ ขออนุญาตนะคะ โหมดต่างๆนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ 00 รหัส 00 ยาวไปเลย 00 0 100 แล้วก็ 200 300 400 จนจบที่ นี่ หมวดที่ คือเราสามารถเข้ามาหาดูได้เรื่อยๆเลยค่ะ ว่าเราต้องการอย่างสมมุติเราต้องการหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเรียนอย่างนี้ อย่างเราจะมาหาเรื่องเรียนใช่ไหมเรื่องเรียนก็จะอยู่ในหมวดตรงนี้เลย อย่างหมวด 500 ก็จะเป็นหนังสือพวกคณิตศาสตร์นะคะ ใช่หนังสือเรียน ตอนนี้ก็จะเป็นพวกเขาเรียกอะไรนะ ประวัติต่างๆ นี่ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศตรงนี้ก็จะมีชั้นหนังสือทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เต็มไปหมดเลย กำลังหาอะไรอยู่ปะคะ
เออหาหนังสือเศรษฐศาสตร์ครับ
หนังสือเศรษฐศาสตร์เหรอคะ จะอยู่ในโหมดของนี่มาตรงนี้
ครับผม
นี่นะคะ จะอยู่ในโหมดของเลข300นี่ก็จะมีหมดเลย ทั้งธุรกิจเอ่ยเศรษฐศาสตร์นี่ไงเศรษฐศาสตร์นี่เศรษฐศาสตร์ โอเคค่ะ นี่นะคะ ก็คือบรรยากาศ ใครหาไม่เจอเราก็สามารถถามไถ่กันได้ ถ้าไม่ถามเพื่อนที่รู้ก็ถามบรรณารักษ์ข้างหน้าได้เลยนะคะ พวกเราขอขอบคุณนะคะ
ที่นี่ประวัติศาสตร์ของเราครับ
เอานะ